สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะ อ่ากล่องนี้นะ เป็นคนทำให้พาใจอ่อน อยากจะกลับมารีวิวของนะ แต่ก็ยังไม่กลับมาค่ะ จะกลับมาก็ต่อเมื่อทุกคนยืนยันแล้วว่าพี่พากลับมาเถอะ ใต้คลิป อ่า ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้นะ ก็คือที่ Facebook อะไรไม่เกี่ยว ใต้นี่เลยที่ YouTube นี้เลยนะ ใต้นี้เลย ให้ทุกคนลงความเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เอาแค่ร้อยคนพอที่เห็นด้วยนะ Papapha จะทำ จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไป เพราะมันเป็นวันเกิดพาด้วยเนาะ สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่พา ตบมือสิคะ อะไรอย่างงี้ อ๋อ ก็คือ ถ้ายังไงอะ เด็กอะที่เขาส่งมาระหว่างที่พาไม่ได้รีวิวอะมันจะกลายเป็นรีวิวอะเออ มีน้องคนนึงว่าว่าพาพูดอะไรฟอกฟอกฟอกอ่ะ <laughs> มีคนเขาไปแซวด้วยอ่ะก็พี่พาพูดไม่ชัดนะคะ พอดีว่าอยู่เมืองหนาวมันอานมาก <laughs> อะไรอย่างงี้ ค่ะ ก็คือเอามาต่อเรื่องของเราดิ โอ อะไรเนี่ย โอเค แล้วก็มาดูนะ น้องเขาชื่อหยันปะอ่ะฮะ พาออกเสียงถูกป่ะนี่จดไว้เลยนะ นี่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ จริงๆแล้วน้องเขาขายสกุชชี่อยู่ยังไงให้ไปอุดหนุนนะ จริงๆมีคนฝากร้านพาเยอะมาก พาไม่เคยใจอ่อน มีน้องคนนี้ทำให้พาใจอ่อนได้ อือฮึ นี่นะคะ อ่า ไอ จี เขานะคะ ก็นี่ตามนี้เลย Y A N underscore S W E E T D E C O นะคะ ถ้ายังไงไปช่วยอุดหนุนน้องเขาไปส่อง ไอ จี น้องเขาได้ ก็เต็มที่เลยเนี่ยน้องส่งมาทีไรก็จะตี อี เอ็ม เอส มาทุกที อันนี้เป็นกล่องที่สองนะ เพราะฉะนั้นน้องต้องเสียค่า อี เอ็ม เอส หกสิบเจ็ด บาท และเสียค่ากล่องอีก มีไม่กี่คนนะคะที่ส่งกล่องงองูมา เพราะฉะนั้นกล่องงองูถ้าคนเคยส่งไปรษณีย์ทราบเดียวมันใหญ่มาก มันก็ใหญ่นะ ประมาณหนึ่งมันไม่ไม่สุดเลยเนี่ยเห็นปะ กล้องพาไม่สุด อือฮึ ก็กล่องอีกไซส์หนึ่งที่ใหญ่พอสมควรนะ น้องเขาก็จะมีโน้ตอยู่ข้างในด้วย ถ้ายังไง น้องเขาส่งมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเมษาแล้ว พายังเก็บไว้อยู่นะคะ เพื่อที่จะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูว่าทำไมเขาถึงทำให้พาใจอ่อน เพราะฉะนั้นเราไปเปิดดูกันเลยดีกว่า พากรีดไว้หมดแล้วนะ พาไม่ได้กรีดใหม่ โอเค แต่มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดหรือเปล่า อือฮึ นะ เปิดก่อน แทมแด แทเดนแด แทเดนแด นี่นะ คือของอะฟูเต็มกล่องมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาจะเอาออกมาเรียงทีละอัน แล้วก็แกะจากถุงแล้วบีบให้ดูทีละอันเลยแล้วกันเนาะ อันนี้น้องเขาตั้งใจจะเอาไปบริจาคนะคะ อือฮึ โอเค เพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่อยากได้ขอทางไลน์พาคงไม่ได้ให้ไป พาจะไปให้น้องที่เขาไม่รู้จักจริงๆนะ แล้วให้เขาได้เห็น โอเคปะ เดี๋ยวเอาออกมาเลยเนาะ โอเค เรามาดูที่โน้ตแรกกันเลยดีกว่าเนาะ นี่นะ อันนี้มันก็จะเป็นเรซินที่พาสอนทำถูกปะ อือฮึ น้องก็หล่อเรซินใส่ เหมือนเป็นเยลลี่เหมือนอะไรอย่างนี้ อ่ะฮะ น่ารักอะมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์โอเค โน้ตค่ะ อ่านโน้ตกันเลย เรซินที่หนูทำตามพี่พาค่ะ หนูไม่รู้ว่าน้องๆเล่นได้หรือเปล่า แต่ฝากให้น้องๆได้เห็นด้วยนะคะ แตงอยู่นะ อ่า ก็จริง เพราะว่ายังไงน้องๆก็คงไม่ทราบว่าเอาไว้ทำอะไรยังไงถูกปะอือฮึ โอเค เรามาต่อกันที่โน้ตที่สองเลยแล้วกัน แต่น้องๆก็จะได้เห็นไง ย้ำนะ ใครจะไลน์มาขอยังไงก็ไม่ใจอ่อนนะคะ ไม่ได้ให้แน่นอน โอเค เพราะว่ามันน่ารักทุกอัน เจ๊จะเก็บอันนี้ไว้เอง โอเค อันนี้นะ แลดูว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่า เดี๋ยว โน้ตค่ะ อ่านก่อนเนอะ <laughs> เป็นไง ออกเสียง ให้พี่พาค่ะ แต่จะบริจาคด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นงานแท้ หนูกลัวว่าพี่พาจะให้ไปแล้ว เด็กจะทะเลาะกันนะคะ เพราะมันมีชิ้นเดียวค่ะ ขอให้ชอบนะคะ ขอให้ชอบค่ะ โอเค พี่พาจะเก็บไว้นะ มีไม่กี่ชิ้นนะคะ สกุชชี่ที่น้องๆส่งมาที่พาจะเก็บไว้เอง โอเค แกะเลยเนาะ ก็คือ จะบอกว่าที่จะรีวิวเนี่ย ยังไงซะ ของทุกชิ้นน่ะ พาก็ไปบริจาคหมดอยู่ดีนะ อันนี้ฉีกเลยนะ เพราะว่า จะไปติดที่โทรศัพท์เองเลย โอ้ เอางั้นเลยเหรอ เขาจะได้รู้ไงว่าฉันเป็นป้าป้าเองนะ นี่เลย ใช้เองเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันแขวนได้เห็นปะ เลิศปะละแก อือฮึ เป็นแบบนี้นะ ก็น่ารักดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทีละชิ้นแล้วเราก็แกะออกมาบีบกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ ก็ดูครบทุกอันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นพาใส่แท่นไม่ได้มันอาจจะขยับขยับหน่อยนะ เพราะว่ามันเยอะมากจนพาทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามานับชิ้นกันดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้มีสองชิ้นเหมือนกันนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้านนี้แล้วกัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะ รวมอันนี้ด้วยก็เป็น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ชิ้นพอดีนะคะ ที่น้องส่งมานะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ถ้ายังไงนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ Subscribe กันได้ข้างล่างเลยนะคะ สับสับขาหลอกกันได้ข้างล่างเลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไง Papapha จะมาดูในวันที่ เดือนนี้มีเท่าไหร่อ่ะ เมษายน สามสิบ วันที่ สามสิบ นะคะ ตอนเที่ยงคืน ไม่เที่ยงคืนหรอก มันดึกไปป้าป้า สัก นั่นแหละ ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม พาจะเข้ามานับว่ามีคนเห็นด้วยพอร้อยคนไหม ถ้าพอ ก็เดี๋ยวเราเจอกัน วิธีออกคลิปก็คือมันจะเป็นวันอังคารกับวันพุธ อือฮึ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ พาจะทำแค่ช่วงปิดเทอมถูกป่ะ แต่ถ้ามีอันนี้เข้ามา พาก็จะทำ อ่า วันพุธ ไม่ วันอังคารกับวันพุธเป็นรีวิวของ อือฮึ วันศุกร์วันเสาร์เป็นสอนทำของเล่น โอเคป่ะ ตามนั้น อือฮึ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ เมื่อชาติต้องการ <laughs> ชาติต้องการพี่พานะคะ พี่พาควรจะรีบมา โอเค งั้นป้าพาไปก่อนนะคะ คลิปนี้รักเนาะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ